ถ้ามีใครอยากเล่นกลางบอกได้นะครับ เอ้ยเจอตี้เดิมมาแน่ๆเลย
มาอีกแล้วสินะ quillen ถ้าเราถ้าเราหยิบ
<laughs>
quillen ตัดเขาเขาจะเล่นอะไรวะพี่
เขาเขาเหมือนเคยเล่นตัวอื่นอยู่นะ ถ้าเราจำไม่ผิดอ่ะ เคยเห็นเล่นเวเลสอยู่นะ
งั้นเรากด quillen ดักเขาไหม
ตัวเดิมๆ
<laughs> ลองดิ quillen offlane
ก็ต้องรู้ว่าแพ้ตัวอะไรมากที่สุดวะ
เออเขาอาจจะบอกว่าเอ้ยช่ำหรอนี่เราเล่นมาเยอะเกินนะอะไรอย่างเงี้ย
เอาว่าต้อง quillen ไปป่าเราเอาไป off ป่ะพี่ถ้าจะเอาชนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเขาเขาคิดเลยเนี่ย
แล้วตัวแกล้ง
เอาลิงมาตบกูแล้ว
เราเรียกว่าหักหลังหักหลัง
กิจกิจไม่กิจไม่ถูกสูตรอะกิจกิจต้องกดหัวร้อนนะกิจไม่ถูกสูตร
เหมือนรู้เหมือนรู้เหมือนรู้ว่าเจอ เอาก็ได้ดีกว่าเพื่อน
รู้เลยเลยว่าตอนใหญ่มาเนี่ย
เน็ตเน็ตเน็ตโอ้ยโอ้ยเขาใช้ดวงขี้ใส่ผม
ติดไปมา
หมดแล้วหมดแล้วพี่หมดแล้ว
ไอ้เนทไอ้
ไอ้ก็ตีไปดิ
ก่อน แต่มันเข้ามาที่ไอ้ มึงดูที่โอ้โห เจอวัวอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยแล้วกินเดียวกูต้องไปเลย ได้ได้ได้
มันมันคิกซี่ได้อะ
ได้เหรอ นี่แขนอยู่เนาะ นี่เละครับบอกเลยแต่พอ
ไม่โหดว่ะพี่อยู่เลน offlane โอ้
ขวาปะ
ต้องเอาอ่ะ
ดีกันตีแล้วน้องเกดโอเคครับครับ
เอากลาง
หายไปเลย
ไอ้ผมโดนสวนว่ะพี่ solo queue
รอช่วยเลย
เจ้าว่า
มันเล่นแรงด้วยว่ะเดวิลอ่ะ
โจ้
มีคนบอกว่าเขาเล่นสามตัวครับ ลิงบูลาด quillen
เขาออกเลยนะรองเท้าตีไวใช่ไหมจัดไป
เราตีไวโอโอมิอาร์มชิ้นแรกปะใช่ปะ
พี่วันนี้พี่เบสได้ค่ะสวัสดีครับพี่เบสขอบคุณครับ
ฮะโอ้วันนี้ชิ้นแรกเลยเหรอ
ใช่ไหม ใช่เมื่อกี้เห็นในของตีของตีวิ่งอ่ะไม่รู้ว่ามันประกอบเป็นอะไรก่อนชิ้น
อ่าจอ
เขาเขาเขา
แรกอะ
ไม่ถ้าเรา
มา
ตีตี
ไม่รู้เราก็แค่ถามเป้าว่าพี่
เอาบ้านก่อน
ยากเลยนี่
ชื่อชื่อเกี่ยววิ่งตีไว
จบแค่นี้ไม่ยากอะไร
<laughs>
โอ้โหเนี่ยบัวปิดป้อมอีกแล้ว
เขาไม่ตอบผมว่าเขาจริงจังเกินนะพี่
เรื่องอะไรอ่ะ
กาดกาดดวนเลย
สูตร สูตรเตี๋ยวไก่นี้ใครจะบอกเจ้าล่ะ
เบสเลสเราว่าวะเนี่ย
โอ้โหมุกเดิมเลยตั้งแต่เกมเมื่อกี้ละ
เอ้ยขึ้นบนนะคิกซี่อะ
โดนแล้วพี่ครึ่งหลอด
ได้ได้ได้ โอเคหนีลงฟ้าฟ้าปะ
มาผมมาได้นะ
เอาพี่ไม่ลงฟ้าเหรอ
ไม่ได้วะทำไมวะ
เอามันหายไปไหน
อ๋อ มันอยู่นี่ด้วย
เอา เอาเอาดอยได้ค่ะ
เออได้ค่าเฉย
solo queue
เอาแล้วว่าไปแล้วครับ
โอ้โหคิก
เฮ้ย ลิง
มันใหญ่ป้าเนส เนาะ
เอาก็ได้ดีกว่าเพื่อน
รู้เลยเลยว่าตอนใหญ่มาเนี่ย
เน็ตเน็ตเน็ตโอ้ยโอ้ยเขาใช้ดวงขี้ใส่ผม
ตีไปมา
หมดแล้วหมดแล้วพี่หมดแล้ว
ไอ้เนสไอ้
ไอ้ก็ตีไปดิ
ก่อน แต่มันเข้ามาที่ไอ้ มึงดูที่โอ้โห เจอวัวอีกแล้ว
แล้วกินเดียวกูต้องไปเลย บอดีเพื่อน
เฮีย
สรุปไม่ได้ใช่ไหม
ได้
ได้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 
ได้ได้ได้พี่ได้จะบ่นจะบ่นมันได้แล้วเห็นปะ
ไม่ได้นะเมื่อกี้ที่มันปาผีเสื้อมาเราโดนแล้วเพื่อน
เอาไงพี่เน็ตข้างบนทักทายเขาไหมพี่
เอาว่าน้องได้ได้ได้
มันมันคิกซี่ได้อะ
ได้อ่ะ
แข็งอยู่น้อง นี่เละครับบอกเลย
<laughs> ไม่โหดว่ะพี่อยู่เลน offlane โอ้โห
สามพร
ลิงอยู่บนลิงอยู่บน
เฮ้ยได้ไม่ได้มาได้นะ
ทราบอ่ะ
เจ็บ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 มันเจ็บเยอะมันเจ็บเยอะ
ลืมคอดาว
ดาววะ
ได้ปะเดี๋ยวเดี๋ยว
มันเสียตีเยอะอยู่นะ
เฮ้ยกูขอโทษ
เริ่มก่อน เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหเกินไปใหม่
เอาไปไงเอาลืม <laughs> ลืมว่ามีป้อม
ไปได้มันต่อได้เนาะ
จะโดนลิงปะเนี่ย
โอเคพี่
เอาเอาลิงต่อลิงต่อลิงต่อ
ไม่น่าไม่ไม่ลิงอยู่กลางลิงอยู่กลาง
นี่นี่ลิงอยู่นี่ลิงอยู่นี่
สวย
โอ้ว่าผมหลบได้
มามา กินมาทางพี่แล้วกิน
มันใช้หนึ่งสองไปแล้วพี่มันใช้หนึ่งสองไปแล้วกีล่า
ที่ไม่เข้าเลยเหี้ยดิ
ลิงจะตาย
ไม่ถึงวะ
มันหายตัวแล้วอีกตัวหนึ่งชนกำแพงได้ตัวหนึ่งหายตัว
ไม่เชื่อคิกซี่มาปะเนี่ย
อ่าฮายาอยู่กลางนะคิกซี่หายอ่าคิกซี่โผล่บนฮายาลงล่างแล้ว
ลิงอยู่บน
มาอยู่มาอยู่ดอย
ผมมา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 
ได้ได้มีรถมาได้
โอ้ย สู้ไม่ได้เหรอวะ
แตก แตกเถอะ
ตึกไปไหนครับเพื่อน
น่าตีป้อมมันเหมือนเมื่อกี้แตกนะ
พี่เจ็บกันนะเนี่ยเนี่ยลิงนี่
ยังไม่ได้ตีนะพี่เอ้ยตีแล้ว ไป
โอ้โห รู้ร่างสารจัดลิง
เฮ้ย
เฮ้ยได้อยู่เนี่ย
ไอโอโดนโทรคิวบ่อยบักเอาไม่บักครับปกติน้อง
นี่บัวนี่มึงอะไรกับกูนักหนาวะเรียนอื่นเถอะเพื่อนมึงตายอยู่นะเว้ย
<laughs>
ไปช่วยเพื่อนมึงบ้างไง
สี่เวนติ สาม
กูไม่อยู่ก็ได้ไปละ
ดูดอยพี่ดอยไอโอไม่เล่นล่างเหรอ
ไม่อยู่เลย
ไม่อยู่เหรอ
ได้กลางเลยเหี้ยไปด้านล่างนี้เน็ต เหี้ยบัวมันตามกูจริงอะเน็ตมึงดูดิ
<laughs>
อะไรของมึงเนี่ยบัว
เดี๋ยวไปล่างให้
ลิงน่าจะบนนะลิงน่าจะบนนะอย่างเงี้ย
โอ้โหโอกูแล้วนะถึงไม่เล่นล่างล่างสี่ตัว
เฮ้ยตายดิ
ทีเดียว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 
ตาย
อ้าว
ลอยโดนอีกแล้ว
เดี๋ยวเนี่ย
ดอยบอกอะไรวะเนี่ย
อยู่ๆก็ เกมใจอะดิ
มันไม่อยู่ล่างแล้วว่ะโอ้
อ่ะอะไรนะ
ตอนเวลาทำไมถึงไม่เล่นล่างเมื่อกี้กูบอกว่าไปล่างสี่เลย
ดูมันเล่นดีแล้วมึงจะรับรู้ความเจ็บปวดเองนะกูจะบอกให้
เน็ต
เกี่ยวปะครับ
ใครอยู่ล่างอ่ะกูรอดกูเกิด
ได้บัฟนะเนี่ยเพื่อน
ไอ้วัวมึงลงไปกันล่างนะตอนเนี้ย
วัวเจ็บวัวเจ็บวัวลีนี่อยู่
อีซีตีแล้วซีตีแล้วตีกลางได้
เอาดาแม่เพื่อนดาแม่ ดามาเพื่อน เจ
กลางหายนะครับ
โดนแน่เนี่ยบอกเลย
น่าจะมีอยู่ในนั้นว่ะไม่มีไม่มีไม่มีไม่โผล่
รับพญานาคแทนผมทีผมจะตายแล้ว
ไม่กลัวเลยอ่ะ
ไปกินก่อน อ๋อมาช่วยตีก่อน <laughs> ตีก็เดียวไม่ไหว สวยครับเจ็บจังวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลิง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 
เนตด้านบนนี้เนต เนตดันไปเนต
ลิงเจ็บเฮ้ยทำไม
เฮ้ยเปิดเลยละกัน
คิวไม่เข้าเลยวะ
ถ้าสองตกต่ำ
นี่ไงนี่ไงบัวมาแล้วชอบบัวจริงๆเลย
มา
เต็มตะกอนอะ
ชอบบัวจริงๆเลยบัวตายบัวตาย
เจ็บไหมนะ
Enemy has been defeated.
ปล่อยบัว
ตาย
ติดป้อมไปแล้วด้วย
มีลิงกลางลิงกลาง
เฮ้ยลิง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 เรียนตีแล้ว
เอาปะหาปะ
คือต้องเอาอ่ะ
ลิงตีแล้วน้องเกดโอเคครับสวยครับ
เอากลาง
หายไปเลย
ไอ้ผมโดนสวนว่ะพี่ solo queue
เฮ้ยเอาว่ะเอาจะจัด
รอช่วยเลย
มาเต้นจริง
ขอบคุณครับ
ล้างล้าง
วัวเยี่ยวัวมาแล้ววะ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยวัวมา
ไอ้เจ้าวัว
โอ้ย
เอาวัวไป
เย้
ไม่ตาย
ยป้อมมันยิงสโลว์นะวะ
โอ้โหไม่ตาย
เอาเอาเฮือ
อยู่ขวาอยู่ขวาโอ้ โดนป้อมยิงดอกแรกจะบอกเลยอ่ะ
ลิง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  โดนนะ
เฮ้ยมันหายตัวได้ไงวะ
เฮ้ยบัวมาบัวมา
เฮ้ยฟันไม่ได้
ไอ้มึงเป็นอะไรกับกูมึงมาดิมามา
หันตูดไม่ให้ผมหันตูดไม่ให้ผม
มากูเนี่ยเนี่ยเนี่ยมากูเนี่ยตรงเนี้ย นี่ไงโดน
ไปละกูไปละ
ป้อมนะมีป้อมนะป้อมนะ
กีฬามาแล้ว
คือ
มีคนถูกทิ้งอีกแล้ว
น้องเหมยได้ครับ
นั่นแหละ
มาพี่เนยมาบ่อยจนงงงง มันหยุดมันหยุดหนูมันหยุด
มันเปิด
วัวนี่แม่งมันดีวะนะ
วัวมันเข้ามาแบบไม่สนไม่สนอะไรทั้งนั้นอะ
ถึกด้วย
ลิงกลาง
An enemy has been defeated.
รอดมาเน็ตรอดมารอดมาเฮ้ยมึงไม่รอดวะ
ได้
From your face and show the three realms the ugliness of their lord.
เดินมั่วซั่วตาย
Solo queue
มันก็เข้ามันก็เข้ากูลนให้กูฟูซิเลตกูฟูซิเลตกูฟูซิเลตเอาวัวก่อนเอาวัวก่อนเอาวัวก่อนเราตีป้อมเอาวัวก่อน
เฮ้ยวัวปิดป้อมวัวปิดป้อมเฮ้ยมันโดดออกมาเฉย
อุ้ยอุ้ยกูมีมูลากูมีมูลา
วิ่งโดนป้อมแรงปะ
กูมีมูลา กูมีมูลาแล้วไอ้น้อง
ป้อมอย่างแรงเลยอ่ะ
เฮ้ยลิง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 เฮ้ยลิงมันจะเอาจัดเลย
อุ้ยลิง เอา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 มั่วสองเหรอ
โนนี่โนนี่โนนี่ไหน
จะลำแล้วนะจะลำแล้วนะอีกแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยไม่ถึง
โอ้ยทำไมเราโดนป้อมตี
เน็ต
Follow me, my brethren.
แป๊บอุ้ยกระสุนออกมาพันได้หนึ่ง
โอ้ไม่ตายว่ะเออ
ตายแล้วทำมาอีกแล้วช็อตนี้ เน็ตตัวเหลือง
เดี๋ยวได้ครับได้ครับแต่แต่แต่มาแล้วเพื่อน
Sacrifice is necessary for
โอ้ยอยู่ในบ้านหมดเลยอยู่ในบ้านหมดเลย
เอาเอาเอาในในบ่อเลยพี่ในบ่อเลย
แน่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 เอาดิเอาดิเอาเอาหน่อยเว้ย
ในบ้านในบ่อเลย มาเปิดได้มาพี่
เอาจัดไป เอาเข้าไปอีกขออีกโซ่นึงโอเค ไอ้วัวโดนกูมาพันสี่
อยาก ไปดูตีก่อน
โอ้ตาย
เหี้ย
ตีก่อน
โอ้
เน็ต เดี๋ยวกูฟูทิเลตให้เดี๋ยวกูฟูทิเลตให้เดี๋ยวกูฟูทิอยู่นี่ไง
ลิงอยู่ไหนเนี่ย แกลิงลิง <laughs>
เฮ้ย แม่งจุ๊บ
ก็ตาม
Shadow!
พี่มาร์ค
I will rip that mask from your face and show the three realms the
ถึกไปไหนละเพื่อน เฮ้ย
โอ้โหแม่งไม่ตายเหรอ
ugliness of their
ก็เกินไปหมุยอ่ะ
ตาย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 
ไม่ตายสักคนเลยเหรอ
แต่ลิงลิงระวังลิง
เออ
ลิงมาว่ะ
ลิงล้วงนะลิงล้วงนะ
ลิงมาว่ะ
เอ้ยได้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 นิ่มสามตัว
เอ้ยได้ทีแล้วได้ทีแล้ว
ขอแค่รวบขอแค่รวบ
ตัวบางมาแล้ว
เดี๋ยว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 ถ้างั้นเราเปิดให้เดี๋ยวเราเปิดให้เดี๋ยวเราเปิดให้
จริงๆ
สามวิดาเมียน ติ
The immortal world
มันตกใจ
ต้องรอมันเคลียร์คีปอะ
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราเปิดให้เดี๋ยวเราเปิดให้เรามีสองออฟเรามีสองออฟ
self-righteous Shadow retreat!
โอ้ยจะตายแล้ว เอาเรียบร้อยบ๊ายบาย
My shadow will encompass all.
ปึ๊บจ๊บออฟอีก
โอ้โหสตันนานไปไหมพี่ชาย
ออฟอีกทีนึง
เฮ้ยอย่าอย่าให้มันตีอย่าให้มันตีมัน
ไอ้มันตกได้นะพี่
โดนไปดิ
เออสวยดอกบัว
โอ้ยเหี้ยวัวเกิดไอ้วัวมีกันบ้าน
ไอโอไอโอโจทย์มึงโจทย์มึง
เอ้ย
โอ้ยมันหลบได้หมดเลย
เอาอีกเน็ตเอาอีกเน็ต
แม่งแข็ง
อะไร
Ming Shang Horan Iwe.
ลอยไปไหนน้อง
ถึกดีเฉยๆไง
ตีทั้งวัน
<laughs>
ไม่ถึกจริงอะถ้าไม่มีมุลาคือแม่งไม่ตายแน่นอนอะ ออกสะท้อนด้วยแบบว่าเอากูเจ็บเลยก็เอากูเจ็บอะ
นี่มันมีลิงยี่สิบสามอยู่
I will turn everything to ash.
ลิงเขียวลิงเขียว
ลิงเขียวว่ะ